การหาค่าพิกัดหดตัวหรือ Shrinkage Limit สามารถทดลองได้ดังนี้ นำตัวอย่างดินมาผสมน้ำ ใช้มีดคลุกดิน ผสมดินให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มีความเหลวมากกว่าครั้งที่ทำการทดลอง Liquid Limit
เดิมแล้วหายก็มาใส่
ชั่งถ้วยเหล็กสำหรับหา Shrinkage Limit แล้วบันทึกค่าไว้ ทาจาระบีหรือสารหล่อลื่นภายในบางๆ เพื่อไม่ให้ดินติดขนาดแห้ง ตักดินใส่ถ้วยประมาณ1 ใน 3 แล้วเคาะลงกับพื้นโต๊ะ เพื่อไล่ฟองอากาศในมวลดินออกจนหมด แล้วเติมดินชั้นที่ 2 และ 3 โดยมีการเคาะไล่ฟองอากาศเหมือนชั้นแรก ใช้มีดปาดแต่งผิวดินให้เรียบเสมอขอบถ้วยเหล็ก แล้วจึงเช็ดเศษดินที่เปื้อนอยู่ภายนอกถ้วยออกให้หมด นำไปชั่งน้ำหนัก ปล่อยดินในถ้วยเหล็กให้แห้งตามธรรมชาติ โดยตากไว้ในห้องทดลองประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วจึงนำเข้าเตาอบจนแห้งสนิท ถ้านำตัวอย่างดินเข้าเตาอบเร็วเกินไป ดินจะแตกเป็นหลายๆก้อน ยากต่อการหาค่าปริมาตรในภายหลัง แล้วชั่งน้ำหนักอีกครั้ง นำก้อนดินที่อบแห้งแล้วมาหาปริมาตร โดยการแทนที่ปรอท ชั่งถ้วยซึ่งมีปรอทเต็ม นำก้อนดินแห้งใส่ในปรอท ดินจะลอยอยู่บนปรอท กดดินให้จมด้วยแผ่นพลาสติก ปรอทที่มีปริมาตรเท่ากับก้อนดินจะล้นออกไป ชั่งปรอทส่วนที่เหลือ แล้วจึงนำไปคำนวณหาปริมาตรก้อนดินได้